ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้จะทำเป็น2ระบบนะครับ จะทำเป็น2ระบบก็คือจะมีคุณอุ้ยเลี้ยงมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ
ตรงนี้
6-7 เดือนนี่ครับ
6-7 เดือนเนาะพื้นที่โรงเรือนของเราเนี่ยเราเตรียมยังไงบ้างต้นทุนยังไงบ้างครับ ตรงนี้สถานที่ของเราทั้งหมดเนี่ยครับความจุของมันกี่บ่อครับเนี่ยตรงนี้ที่เราเลี้ยงอยู่ต้นทุนการทำบ่อเลี้ยงครับคุณอุ้ยแนะนำท่านผู้ชมหน่อยครับว่าต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับบ่อเลี้ยง ครับต้นทุนเท่าไหร่ครับตรงนี้
ยังไม่แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับจะแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งตัวไหนที่ไม่ได้ขนาดหรือไม่ได้ไซส์เราก็จะแยกออกเป็นหนูขุนครับตัวนี้ผู้เมียยังไม่ได้แยกครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
รอแยกอีกทีหนึ่งครับ
ครับอันนี้คือเราเลี้ยงเตรียมคัดเป็นพ่อแม่พันธุ์อีกทีแล้วก็ตัวไหนสวยตัวไหนลักษณะดีก็เตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวไหนที่ตกเกรดก็เป็นหนูเนื้อไปเนาะ
ใช่ครับ
ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้เราเลิกดียามดีนะครับ ได้มาเปิดฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอเมืองนะครับแต่ว่าฟาร์มนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือเราได้ทำการเลี้ยงแล้วก็เปิดจำหน่ายพันธุ์หนูแล้วก็ทั้งเป็นหนูเนื้อแล้วนะครับมีพันธุ์หนูมาลงแล้วก็ทดลองเลี้ยงก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือพันธุ์หนูที่เราจะนำมาส่งลูกฟาร์มเนี่ยก็คือพันธุ์หนูที่รับโดยตรงจากผมเนี่ยมันต้อง run แล้วก็รอไปตามคิวลูกฟาร์มนะครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคมนะครับฤกษ์ดียามดีเราก็จะมาเปิดฟาร์มอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ ครับผม
ครับคุณอุ้ยเนาะ
ครับอุ้ยครับผม
ชื่ออุ้ยเนาะ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ผมชื่ออุ้ยครับ
ครับ
นะครับอยู่จังหวัดสกลนครครับ
ครับ
สาขาอำเภอเมืองสกลนครอยู่บ้านโนนหอมครับ
บ้านโนนหอม
ทางขึ้นเต่างอยถ้ำผาแด่นนะครับผมครับ
อ๋อครับพิกัดดีนะครับตรงนี้
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> สถานที่ดีนะครับ
ครับ
ก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ครับ
คนก็สัญจรไปมาเยอะพอสมควรนะครับเป็นทำเลที่ตั้งที่ดีมากนะครับตรงนี้
ครับ
คุณอุ้ยเริ่มคุณอุ้ยอุ้ยอุ้ยหรืออุ้ยอุ้ยนะ
อุ้ยครับอุ้ยครับ <laughs> เหมือนผู้หญิงนิดนึงครับ
มีคนถามผมเหมือนกันว่า ชื่ออุ้ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครับผม
แล้วผมบอกว่าผู้ชายก็ด้วยเป็นชื่อผู้หญิงนะครับ คุณอุ้ยเลี้ยงมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ
ตรงนี้
6-7 เดือนนี่ครับ
6-7 เดือนเนาะที่จองแล้วก็รอคิวแล้วก็
ครับ ครับ
ก่อนหน้านั้นเราก็เอาพันหนูมาจากที่ไหนบ้างครับ
จาก มีสาขาภูพานครับ
จากภูพานนะครับ
จากภูพานครับ
ครับ
ก็เอามาให้ลงทีแรกก็ประมาณ20ชุดครับ
20 ชุดเนาะ
ก็ตอนนั้นเริ่มอยากศึกษาได้ประมาณสักเดือน2เดือนก็มีความตั้งใจว่าจะมาเลี้ยงจริงๆจังๆเนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
เลยโทรหาพี่นั่นแหละครับพี่บอกต้องจองหนูก่อน4
อ๋อครับ
ไป 7-8 เดือนผมเลยว่าโอ้ยผมไม่ทันแล้วผมจะเลี้ยงตอนนี้ ครับ
ก็เลยเอาพันธุ์หนูจากทีมงานลูกฟาร์มของเรามาเลี้ยงก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้เวลาเลิกดีแล้ว
ครับ
<laughs> ก็เอามาส่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวคุณอุ้ยให้คำแนะนำกับ สมาชิกที่กำลังรับชมอยู่นะครับว่า พื้นที่โรงเรือนของเราเนี่ยเราเตรียมยังไงบ้างต้นทุนยังไงบ้างครับตรงนี้
ก็โรงเรือนแรกของผมก็จะเป็นโรงเรือนไม้ครับต้นทุนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นการที่แบบว่าทำเองหรือว่าละวานชาวบ้านนี่มาช่วยทำครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ลงทุนไปก็ ประมาณไม่กี่หมื่นบาทครับ 2-3 หมื่นบาทรวมกับ
อ๋อก็คือท่านผู้ชมโรงเรือนไม้ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นโรงเรือนไม้แล้วก็ตรงนี้ตรงที่ใหม่อันนั้น
ครับ
2-3 หมื่นเนาะเป็นโรงเรือนไม้แล้วก็เป็น
ครับ ครับ
อันนี้ส่วนตรงที่ใหม่อันนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือโครงหลังคาอันใหม่นี้เท่าไหร่ครับตรงนี้
ก็มันจะมีค่าเหล็กค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆครับตัวนี้ทำเองไม่ได้จ้างช่างครับอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทครับ
อ๋อ อ๋อครับ
รวมทั้งท่อทั้งบ่อทั้งอะไรต่างๆครับประมาณนี้
ครับครับ แล้วทีนี้ทั้งบ่อทั้งหมดเนี่ยครับความจุของมันกี่บ่อครับเนี่ยตรงนี้ที่เราเลี้ยงอยู่
ตอนนี้บ่อเก่า20อันนี้22ประมาณ42บ่อครับ
42 บ่อนะครับท่านผู้ชมตรงนี้แล้วก็ต้นทุนการทำบ่อเลี้ยงครับคุณนุ้ยแนะนำท่านผู้ชมหน่อยครับว่าต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับบ่อเลี้ยง ครับต้นทุนเท่าไหร่ครับตรงนี้
ตอนที่ผมซื้อมาต้นทุนบ่อเนี้ยก็ผมซื้อเหมามาก็จะตกบ่อละ100ครับ
บ่อละร้อยเนาะ
ต่อ ครับต่อ
บ่อละร้อยนี่หมายถึง2ท่อน
ท่อนเดียวครับ
ท่อนเดียวท่อนละร้อยนะครับท่อนละร้อย
ท่อนละ 100ครับ 100 200 300 400นี่จะเป็นใช้เป็นบ่อคู่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นบ่อคู่นะครับท่านผู้ชมเป็นบ่อคู่นะครับก็ต้นทุนต่อหนึ่งบ่ออันนี้ตอนแรกเราไม่ได้เทพื้นเนาะ
ครับ ครับ
หรือว่าทำยังไงครับตรงนี้
ตรงนี้เราเทพื้นยาวมาก่อนแล้วก็เอาท่อวางครับ
อ๋อครับครับ
ท่อวางก็ตรงนี้ก็ให้ช่างมาทำปูนก็ราคาปูนราคาช่างก็ไม่เท่าไหร่ครับเทไม่หนาเท่าไหร่
อ๋อเจอปัญหาบ้างไหมครับ
ครับ
ขุดออกบ้าง
ตรงนี้ก็มีขุดออกมั่งครับ
มีขุดออกนะ <laughs> เห็นรอยอยู่เห็นเล่าให้ฟังอยู่ว่ามีหนูขุดหลุดออกบ้างครับท่านผู้ชมต้องเทพื้นให้ดีนะครับสำคัญมากพื้นหนูมันเก่ง
ครับ ใช่ครับ
ครับหนูเป็น สัตว์ฟันแทะแล้วก็มันขุดเก่งมากกัดเก่งมากนะครับบ่อเห็นท่อซีเมนต์อย่างนี้นี่คือบางทีถ้าหล่อไม่ดีปูนไม่ดีมันก็สามารถที่จะขุดออกได้นะครับ
ใช่ครับ โอ้ ใช่ครับ
อันนี้เราตอนแรกเราไม่ได้เทปิดก้นเราเทพื้นแล้วก็เอาท่อวางเนาะ
ใช่ครับ
ต้นทุนก็ต่อหนึ่งบ่ออ่ะฝาตรงนี้ครับคุณนุ้ยอันนี้ฝานี่ต้นทุนของเราเป็นยังไงบ้างครับผมเห็นมีหลายแบบ
ตรงนี้ก็จะเป็นฝา ประมาณ6มิลครับหนาประมาณ6มิลซื้อมาแผ่นละ4เมตรคูณเมตร20ครับ
ครับ
ตัดออกมาได้ก็อยู่ประมาณสัก2 ถึง 3ฝาได้ครับ
ครับอ๋อครับแล้วเห็นไอ้มีลวดด้วยข้างบน
ตัวนี้ครับ
อันนี้เจาะใส่ฝาตะแกรงตรงนี้ดีกว่าไหมครับหรือว่าเป็นยังไงครับ
ตัวนี้
ต้นทุนสูงกว่าไหมครับ
เมื่อก่อนผมทำฝาปิดหมดครับฝาปิดหมดแล้วผมเจอปัญหาตรงที่ว่าผมก็ ไม่ค่อยมีเวลามาดูหรือว่านานๆอาทิตย์2อาทิตย์ผมเข้ามาดูอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะเริ่มมีครับ
อ๋อมันจะมีกลิ่นเนาะ
เพราะกลิ่น ครับผมก็เลยตัดฝาอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะครับมัน
ครับ
อากาศมันก็จะระบายออกได้ดีกว่าถ้าว่างๆผมก็จะมาเปิดให้อากาศมันออกหนูผมจะไม่ค่อยมีกลิ่นครับ
อ๋อคือ อ๋อคือหนูมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นบ่อมันจะแห้งอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ครับ
ทีนี้ขอดูคุณภาพหนูข้างในหน่อยครับเป็นยังไงบ้างเราพาท่านผู้ชมไปชมในบ่อบ้างครับเดี๋ยวพาไปชมในบ่อครับ
ได้ครับ ก็บ่อนี้ก็จะเป็น บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับช่วงนี้ก็เอาฟางใส่ให้มันเยอะหน่อยครับเพราะว่ามันหนาวอากาศหนาวหนูเขาจะปรับสภาพร่างกายเขาจะไม่ทันครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้จะไม่ค่อยเห็นหนู
อ๋อมันหลบอยู่ข้างในเพราะหน้าหนาวนะครับต้องใส่ฟางต้องใส่อะไรเยอะหน่อยมันจะได้ซุก
ใช่ใช่ครับ ครับ
โอ้เยอะเลย
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยใส่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีหนูจำนวนปริมาณมันเยอะเนี่ยมันจะสร้างความอบอุ่นให้ได้ครับ
อ๋อครับแยก
ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อแยกครับ
ครับเป็นแยก
อันนี้ก็
อันนี้เป็นหนูขุนเนาะเตรี
อันนี้ยังไม่แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับจะแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งตัวไหนที่ไม่ได้ขนาดหรือไม่ได้ไซส์เราก็จะแยกออกเป็นหนูขุนครับ
ยมขุน อ๋อ ครับ
ตัวนี้ผู้เมียยังไม่ได้แยกครับรอแยกอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับ ครับอันนี้คือเราเลี้ยงเตรียมคัดเป็นพ่อแม่พันธุ์อีกทีแล้วก็ตัวไหนสวยตัวไหนลักษณะดีก็เตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวไหนที่ตกเกรดก็เป็นหนูเนื้อไปเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของที่เราเลี้ยงอยู่เนาะเป็นหนูที่ เตรียมที่จะพร้อมที่จะจำหน่ายจริงๆก็คือสามารถจำหน่ายได้เลย
สามารถจำหน่ายได้เลยครับ
คือ เป็นหนูเนื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จำหน่ายได้เลยเนาะ
ครับลูกค้าก็มีจองมาบ้างครับติดต่อเข้ามาบ้างเนี่ยผมก็เดี๋ยวจะแยกให้เขาอีกทีหนึ่งครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็น บ่อรวมที่ไว้สำหรับขุนหนูนะครับเร่งโตประมาณนี้นะครับส่วนบ่อผสมพันธุ์นี่คุณอุ้ยทำแบบไหนครับ
ครับ บ่อผสมพันธุ์ก็จะเป็นผู้หนึ่งเมียสองครับผู้หนึ่งเมียสามแล้วแต่ครับ
ครับแล้วแต่เนาะแล้วเราใช้บ่อเดี่ยวหรือเป็นบ่อคู่ครับ
ใช้เป็นบ่อคู่ครับเชื่อมต่อเข้าหากันครับ
ใช้บ่อคู่เนาะอ๋อก็ถ้าเป็นบ่อคู่คือพื้นที่มันกว้างนะท่านผู้ชมมันจะสามารถที่จะผสมหนูผู้หนึ่งเมียสองผู้หนึ่งเมียสามได้โดยที่หนูมันไม่เกิดความเครียดมากเกินไปมันจะทำให้ช่วยลดปัญหาเรื่องของการกัดลูกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องการกัดลูกนี่คือทุกคนต้องเจออยู่แล้วครับเลี้ยงใหม่ๆ <laughs> ถ้าหนูมาใหม่ๆนี่เจอคุณอุ้ยเจอบ้างไหมครับเจอเนาะ
เจอครับเป็นหนูที่แบบว่ามันก็มีตัวดื้อตัวไม่ดื้อตัวดุตัวไม่ดุครับแต่ก็ไม่เยอะอะครับเพราะหนูสายพันธุ์เรามันของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครมันใหญ่แล้วก็มันจะไม่ดุเท่าไหร่ครับ
ครับ อ๋อ ไม่เยอะเนาะ อ๋อครับก็เลย
แต่ก็มีแหลมๆมาบ้างแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
เริ่มมาบ้างเนาะอ๋อครับแล้วก็เป็นธรรมดาเนาะมันต้องเจอบ้างเผื่อบางทีมันเกิดความเครียดอะไรพวกนี้มันก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องการกัดลูกแต่
ครับ ใช่
พอเราเริ่มเลี้ยงไปเนี่ยเราเริ่มทำความเข้าใจกับหนูแล้วเดี๋ยวมันก็ไปได้นะครับ
ครับ
โอเคพอสมควร <laughs> เรื่องของโรงเรือนเรื่องของบ่อเลี้ยงนะครับก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับนำมาแบ่งปันวันนี้เดี๋ยว
ครับ ครับ
เราจะไปปล่อยพันธุ์หนูกันนะ
ครับผม
<laughs> โอเคครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราลงพันหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้วันที่ 24 ธันวาคมปี 2020 นะครับก็ท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครได้ฝากพิกัดตรงนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งครับพร้อมเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ ครับ ก็พิกัดนะครับอยู่บ้านโนนหอมครับตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ครับ ครับ
ถ้าจะมาเที่ยวชมฟาร์มหรือศึกษาก็เส้นไปนาแกนครพนมอะครับ
ครับ
ก็จะเลี้ยวขวาขึ้นเต่างอยนิดนึงครับ
ครับก็ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมในช่องหนูพุกยักษ์สกลนครแล้วก็ติดตามใน Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครก็ฝากทิ้งท้ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆผมจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานลูกฟาร์มนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ